เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะประจำวันอังคารที่ 3 มกราคม 2555 ค่ะ คุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะในการที่จะเป็นหูเป็นตาและก็ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลและก็ความเคลื่อนไหวของขบวนการล้มเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ดีครับ อยากให้ลดเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
พูดถึงมันก็ดีนะครับถ้าปรับลดราคาแต่ว่ามันจะไปกระทบกับอย่างอื่นเราไม่รู้
ลงแล้วมันไม่มีผลอะไรมันก็น่าจะเป็นการดี แต่ปรับลดลงแล้วมันมีผลต่อเศรษฐกิจด้านอื่นหรือเปล่าหรือว่า เงิน เขาเรียกอะไรวะเงินอุดหนุนกองคลังน้ำมันหรือว่าอะไรที่จะเข้ามาอย่างนี้มันมีปัญหาไหม
การช่วยเหลือค่าครองชีพด้วยการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนถือเป็นนโยบายที่เร่งด่วนที่สุดนะครับแม้ว่าจะติดตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ฝีมือของรัฐบาลเพื่อสยบคำครหาต่างๆนะครับขณะที่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐโดยเฉพาะการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะเป็นบทพิสูจน์ความจงรักภักดีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เลยทีเดียวนะครับ นโยบายข้อที่ 2.1 ระบุว่าเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์พระมหากษัตริย์น้อมนำพระราชดำริทั้งปวงไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพร้อมทั้งอัญเชิญไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้ประชาชนในชาติมีความตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งจะส่งเสริมและเผยแพร่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการรู้จักรักสามัคคีและดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง การลงรายละเอียดของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีว่ารัฐบาลจะไม่แตะต้องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เช่นเดียวกับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรี ICT ว่าจะปราบปรามเว็บหมิ่นสถาบันอย่างเด็ดขาดก็นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับการออกตัวทำงานตามนโยบายข้อที่ 2 ว่าด้วยการเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทย และท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่เคยมีแนวคิด ที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยเด็ดขาด
โดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันและภาคีเครือข่ายก็ได้ยื่นแถลงการและรายชื่อเว็บหมิ่นสถาบันต่อนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม รัฐธรรมนูญมาตรา 77 รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐและต้องจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยจำเป็นและเพียงพอเพื่อพิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์แห่งชาติและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเพื่อการพัฒนาประเทศ สำนักข่าวทีนิวพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลอย่างเต็มที่ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับว่าสมาชิกเครือข่ายเฝ้าระวังพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กว่า 20,000 คนก็พร้อมที่จะเป็นแขนและขาให้กับรัฐบาลเพื่อต่อสู้กับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่ตลอดช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาที่คนเหล่านี้เข้าไปซ่อนตัวและแพร่กระจายแนวความคิดอันชั่วร้ายในการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.แดงทั้งแผ่นดินจนเกิดปรากฏการณ์อันน่าเป็นห่วงว่าขาอีกข้างของพรรคเพื่อไทยหรือกลุ่มนปช.แดงทั้งแผ่นดินนั้นอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่สอดประสานกับขบวนการล้มเจ้าภายใต้ยุทธศาสตร์การต่อสู้ที่เรียกว่าแยกกันเดินร่วมกันตีซึ่งจะทำให้พรรคเพื่อไทยกลายเป็นแนวร่วมของขบวนการล้มเจ้าไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ
ภาวะการเป็นแกนนำนปช.มันห้อยอยู่ที่คอมันติดอยู่ที่หน้าผากแต่ละคนไม่ว่าจะไปรับตำแหน่งไหน ก็เป็นนปช.เป็นแกนนำนปช.เหมือนเดิมทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้น นี่เป็นการทดสอบยุทธศาสตร์สองขาของแต่ละคนว่าจะสามารถทำงานยุทธศาสตร์สองขาได้ดีเพียงไร เป้าหมายเราไม่ได้มาเป็นรัฐบาลและแบ่งผลประโยชน์ นะเป้าหมายเราก็คือระบอบอำมาตย์เครือข่ายที่ยังดำรงอยู่ในสังคมไทย
โลกยุคนี้นั้นมันไม่เหมาะกับระบอบราชาธิปไตย และระบอบราชาธิปไตยนั้นมันไม่เหมาะกับโลกยุคนี้ครับ
ขอให้ทุกกลุ่มเนี่ยนะมีลักษณะประสานกันโดยเฉพาะระดับแกนนำก่อนนะประสานกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องประสานเปิดเผยด้วยประสานกันลับๆก็ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นการย้ำเตือนรัฐบาลให้ระมัดระวังกลุ่มขบวนการแดงล้มเจ้าที่ได้แฝงตัวปลูกฝังแนวความคิดนะคะซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะว่าขบวนการเหล่านี้นั้นเปรียบเสมือนเชื้อโรคร้ายที่คอยทำลายบั่นทอนสุขภาพของรัฐบาลก็เป็นได้ค่ะ